กำลังใจเล่นหน่อย อ้าวสวยเลยครับ เอ็ก ซี อ่ะ เอ็ก ซี เอ็ก ซี งานนี้มีแตกมีแตกแตกแน่แตกแน่พุ่งสวน โบ ของจริง
A mouse is on site.
เรียบร้อยสามดาบซ้อนนี่แหละความเก่งของปลายดาบฟันได้เรื่อยๆ <laughs> ดวงดีชะมัดคนอะไรดวงดีอย่างนี้ มาสิมาสิ มาลำที่ต่ำลำที่ต่ำลำที่ต่ำ ชู โอ้ย
A mouse has been rescued.
โอ้ ยเนาะชีวิต ฮึบ ฮึบโอเคไม่เป็นไรได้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 น็อกก่อนน็อกก่อนน็อกก่อนมีเวลาอยู่มีเวลาออกไป <laughs> ออกไปออกไปฮึบโช โชอือ ฮึ บเออเออเออจับสองสวยพี่ฉวย
A mouse has been rescued. A mouse has been eliminated.
มาเน่มาเน่มาเน่ตามมาช่วยตามมาช่วยก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นคุณค่าของอ่าผลแห่งความ พยายามนะ
A robot mouse is on site.
ชัยชนะของพวกเราทุกคนนั่นก็คือผลแห่งความพยายามของพวกเรานั่นเอง นะเอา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 แตกไม่รู้นะ
Bye, have a great time.
สวยสวยสวย รีบหนีกันในพวกหนูๆงานนี้บอกเลยว่าวิ่งหนีไม่ดีมีตายรับไปนิวเคลียร์สองลูกซ้อน ว้า
A mouse is on site.
วในตัวหนึ่งไงโอ้ใช่ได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 ้ อืม อืมชูจุบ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 โจลำที่บืน สตันนานมากสตันนานมาก สสตันโอ้
A mouse has been rescued. The mice have picked up some cheese.
มาสุก้ามาไงวะเนี่ย เออไม้ตีหนูก็ลำ ได้นะ ครับผม
The mice have picked up some cheese.
ไม้ตีหนูก็ลำได้นะครับไม้ตีหนูก็ลำได้นะครับผมระวังด้วยนะครับการจะกินในรอบนี้มันทำหน้าที่ดีจริง ๆฮึบโชะโชะโจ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 ะ
A mouse has been rescued.
เดี๋ยวผมกลับมานะ นี่ไงเอาตัวนี้มามัดก่อนแล้วต่อด้วยตัวนี้เอาไปมัดตรงนี้โอ้โหโคตรไว แล้วก็ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้
A mouse has been a mouse has been rescued.
ไม่ให้ใช้ อันนี้ไปไว้ตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้อ๋อโดนเฉย อะเจิบไม่ไม่ไม่ จะปึ๊บสวยงามแล้วเราค่อยกลับไปจับ
The mice have picked up some cheese.
<laughs> very good โอเค
Cheese.
โอเค เอา เอาเพื่อนทิ้งซะอย่างนั้น <laughs> เพื่อนทิ้งซะอย่างนั้นสวย สวย ทำไมอ่ะทำไมเอากระต่ายช่วยอ่ะผมว่า ผมว่าแย่มากนะ โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 อยู่เจ็บอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เสียดายโอ้เสียดายมาก ทำไมมันเล่นอย่างนี้ล่ะเออสวยเป็ด สวยสว ยมันต้องอย่างนี้
The mice have picked up some cheese.
สิเป็ดมันต้องอย่างมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โอเค รู้แหละ
A mouse has been rescued.
โอเค โอเค สวยสวย สวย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 
A mouse has been eliminated.
สวย ไม่ได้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  ฮุบโชไม่ได้ห้ามห้ามห้ามเดี๋ยวเดี๋ยวเธอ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  โอ้ยโอ้ยาสุ่มบัฟนี่แหละจบผมอยากได้สายตายาวเอ้ยผมอยากได้ตาแดงผมขอตาแดงหน่อยเจี๊ยบโอ้โห โอ้โห โอ้โห
They've pushed through two wedges of cheese.
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
A mouse has been rescued.
เอ้านักกระบี่เจอรี่โอ้ฮาเลยโอ้นักกระบี่เจอรี่มันโดนเร่งไว้แล้วด้วยนะงานนี้หยาบงานนี้หยาบบินแน่
They've pushed through three wedges of cheese.
นี่ไง เอ้ยอ้าวสวยเอ้ย
Mouse has been eliminated.
up skill ผิด โอ้เสียดายวะ ฮึบเอาเอาเอาโจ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  ลำหลบกระสุนเรียบร้อยว้าวเก่งอย่างเลยพี่เฟรมเก่งที่สุด โอ้ซ้อมสองชั้นซ้อมสองชั้น ฮึบเออคนละทีคนละที อ้าวตายเลย <laughs> สวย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  สวยไม่รี cooldown skill ไอ้นี่เว้ยแม่งลดแต่ skill ลำ ฮึบโช ชุบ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 
Bye, have a great time.
ว้า ลอย ลอยแล้วล่องไปไปอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย ไปอยู่ไหนวะโอ้โหไกลเกินลอยมาหาจรวดให้เองด้วยนะ ฉันรอเธออยู่ โจ โจ เฮ้ยทำไมตัวนั้นมันมารับล่ะ ทำไมตัวนั้นมันมารับแทนอ่ะงงเลย คือเขาเขาก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็ช่วยได้อะไรช่วยกันได้ก็ช่วยครับ ฮึบชออืมโคเท ฮึบชอ จุ๊บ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 นี่ไงเราสวยงามเป็นกูด โอ้ยโอ้โหรับแทนไปดิสวย อืม โอ้เล่นพลาดหนักมาก อ้าวสวย <laughs> ตามคำนวณเป๊ะโอ้ตามการคาดการณ์เป๊ะเลย
A mouse has been rescued.
โอเค ยายายาเนียนอืมสวยคนไรผม โอโดหน้าตาไม่ดี ชื่อมันเท่จังวะโอเคเฮ้ยเกาะเราหมด กะ timing เกาะไม่ดี <laughs> อะไรของมันวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เนี่ยสวยสวย สัง งั้นน่ะสังงั้นน่ะสังงั้นน่ะ
A mouse has been eliminated.
สังงั้นน่ะแม่งเดินมาชนเองสังงั้นน่ะ โทษฐานหนีโทษฐานหนี คิดว่ารอดอ่ะเฮ้ยดิ้นเอาสักสิบวิดิดิ้นหลุดไปเลยก็ได้ดิ้นหลุดไปเลยก็ได้เออ เออเออ เออตายเรียบร้อยอืม โอเค
Please forgive.
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ